ครับผม มนตรีไซห้าครับ อันนี้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมากินไอติมครับ
เห็นแล้ว
ครับ อยู่บ้านธาตุครับ วังหิน
เพราะว่ามันลงหลายบ่ได้ เพราะว่ามัน
มีรสหยังเนี่ย
วานิลากะทิครับวันนี้
วานิลากะทิว่าติ เอาใส่ไปโลด
กะทิเอาให้ยังไง
นี่ครับผม ไอติมนะครับ ฮ้อนๆ ดู
น้ำแดด
ฮ้อนคัก เบิ่งแมงวันดู แล่นมาไหนก็จะได้แมงวันมานำนี่
นี่ผมติดมานำ
โอ้
บ่ติดบ่ได้ มันหลายแล้วเด้อ
ครับ ฮ้อนครับ กินไอติมด้วยครับผม
ออก มันไม่
ไอติมศรีสะเกษครับ แซ่บๆ มันๆ หวานๆ ขายสายใดนี่ สายนี่บ่
ไม่สายนี่ วัดตะบนห้องครับ
เออ เบิดแค่นี้บ่นี่
นี่
เบิดแค่นี้ก็พอบ่
พอแล้วนี่
โอ้
เบิดแต่ไอติมนี่ครับ ไอติม
พอเลย
พอที่นี่ ฝนตกก็ผมอยากฝนตกก็บ่ลง
แม่นอยู่
ฝนตกมากก็แพ็คไปสิ
ครับ
มันก็นอนทุนไปหลายมื้อนะ
นี่ครับ 10 บาท
เห็นถูลงสอง แค่สองรถนี่ก็พอ ครับ ยังขายเบิดนี่นะ
นี่ครับผม 10 บาท โอ้ เป็นได้กินบ่ครับผม
ไอติม 10 บาทเด้อ
นี่เด้อ มนตรีไซห้าครับ ไอติม เอ้า
นั่นมากะทิ
เอาติล่ะ บ่เด้ บ่เอาเด้อ บ่เอาถั่ว
เอ้า
มา บ่เอาถั่ว บ่หยังบ่ยาง
บ่หยังบ่ยาง
บ่ยังบ่ยาง บ่ได้กินดอก บ่ยังบ่ยาง กระโจกไว้มัน
เออ ครับผม ไอติมครับ ฮ้อนๆ ครึ้มอยู่ อากาศก็ฮ้อนคัก
แม่ถั่วก็ใส่แต่นมให้
ครับผม ครับ ไอติมศรีสะเกษนะครับเด้อ
เออ
ป้า
กำลัง กำลัง
บ่เอาหยังพอยังได้นี่ ลาดมาแล้ว
เออ แจกไอติมครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ
นมก็ไม่เอา เออ บ่ยังบ่ยัง โอเค